สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ทำไมประเทศไทยถึงไม่เคยเป็นอาณานิคม ทั้งที่รอบข้างล้วนเคยถูกยึดครอง คำถามจากชาวเกาหลีใต้ที่กลายเป็นไวรัล และพาโลกทั้งใบย้อนมองภูมิปัญญาแห่งสยาม การทูตแบบไม้ไผ่ การยอมเจ็บเพื่ออยู่รอด และหัวใจของคนไทยที่ไม่เคยก้มหัวให้ใคร ฟังจนจบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมไทยถึงรอด และยังคงยืนอยู่ได้อย่างสง่างามจนถึงทุกวันนี้
ตอนที่ 1 ไทยไม่เคยเป็นอาณานิคม จุดเริ่มต้นของคำถามที่คนทั้งโลกอยากรู้ ในโลกที่อำนาจของตะวันตกเคยปกคลุมทุกทวีป มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้โดยไม่ตกอยู่ใต้เงาของจักรวรรดินิยม อังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สเปน อเมริกา หรือแม้แต่ญี่ปุ่น ต่างขยายอาณานิคมออกไปทั่วโลก แต่มีชาติหนึ่งเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงรักษาอิสรภาพของตนเองไว้ได้ นั่นคือประเทศไทย คำถามนี้กลายเป็นจุดสนใจของชาวเกาหลีใต้หลังจากที่รายการประวัติศาสตร์ช่องหนึ่งได้เผยแพร่คลิปสารคดีวิเคราะห์สาเหตุที่ไทยรอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคม ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว พม่า เวียดนาม และกัมพูชา กลับถูกยึดครองโดยมหาอำนาจตะวันตกเกือบทั้งหมด ชาวเกาหลีใต้ตั้งคำถามด้วยความประหลาดใจ ทำไมไทยถึงไม่ถูกยึด แม้จะอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน อยู่ท่ามกลางประเทศที่ล้วนเป็นอาณานิคม ทำไมประเทศเล็กๆแห่งนี้ถึงเอาตัวรอดได้ ท่ามกลางคลื่นแห่งการล่าอาณานิคมที่ถาโถมเข้ามา คำตอบที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์เกาหลีคือ ไทยไม่ได้รอดเพราะโชคช่วย แต่รอดเพราะผู้นำของไทยในยุคนั้นมองเห็นเกมอำนาจก่อนใคร ไทยเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน รู้ว่าโลกกำลังเปลี่ยน และเลือกที่จะเปลี่ยนก่อนที่จะถูกบังคับให้เปลี่ยน ในสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงเปิดประเทศต้อนรับวิทยาการตะวันตก เพื่อแสดงให้เห็นว่าไทยพร้อมจะปรับตัว ไม่ได้เป็นประเทศป่าเถื่อนอย่างที่ชาติตะวันตกกล่าวหา พระองค์ทรงใช้ศาสตร์แห่งการทูตเป็นเกราะป้องกัน รู้ว่าเมื่อใดควรเจรจา และเมื่อใดควรยอมเสียเล็กเพื่อรักษาใหญ่ นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ภายหลังถูกเรียกว่าการทูตแบบไม้ไผ่ ยืดหยุ่นแต่ไม่หัก รัชกาลที่ 5 ทรงต่อยอดแนวคิดนี้ด้วยการสร้างสถาบันที่ทันสมัย ทรงเดินทางไปเจรจากับมหาอำนาจยุโรปด้วยพระองค์เอง ทรงเข้าใจว่าโลกกำลังหมุนไปสู่ยุคใหม่ การรักษาเอกราชไม่ใช่แค่การตั้งกำแพงป้องกัน แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้มีอำนาจอย่างมีศักดิ์ศรี พระองค์เลือกที่จะเสียสละบางส่วนของแผ่นดินเพื่อแลกกับการรักษาแก่นของประเทศไว้ นั่นคือความเป็นชาติ ในขณะที่หลายประเทศในเอเชียถูกแบ่งแยกและถูกครอบงำ ไทยกลับสามารถเจรจาให้รอดมาได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง ไม่มีการปะทะใหญ่ ไม่มีสงครามล้างผลาญเหมือนเพื่อนบ้าน สิ่งนี้ทำให้ชาวเกาหลีรู้สึกทึ่ง เพราะในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเกาหลีเคยสูญเสียอิสรภาพให้ญี่ปุ่น และต้องต่อสู้เพื่อเอาคืนมาด้วยความเจ็บปวด หลายคนในเกาหลีแสดงความรับรู้ในความฉลาดของผู้นำไทยในยุคนั้น พวกเขาเรียกสยามว่าชาติที่อ่านเกมอำนาจได้ขาด เพราะในยุคที่โลกเต็มไปด้วยการรุกราน ไทยกลับเลือกเส้นทางของการเจรจา ใช้สมองมากกว่าอาวุธ ใช้ไมตรีมากกว่าความก้าวร้าว และใช้เวลาเป็นพันธมิตรกับทั้งสองฝ่าย โดยไม่เป็นศัตรูกับใครอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้คลิปสารคดีนี้กลายเป็นไวรัลไม่ใช่เพียงเพราะความชื่นชมในความฉลาดของไทย แต่เป็นเพราะคำถามที่ชาวเกาหลีบางคนตั้งขึ้นตามมา พวกเขาถามว่า ถ้าไทยรอดจากการเป็นอาณานิคมของต่างชาติแล้ว ไทยเคยตกเป็นอาณานิคมของตัวเองหรือไม่ คำถามนี้สะเทือนใจคนจำนวนมาก เพราะมันชี้ให้เห็นอีกด้านของอิสรภาพ อิสรภาพทางกายอาจมีอยู่ แต่ถ้าประชาชนยังไม่เท่ากัน อิสรภาพทางใจอาจยังไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเสียงส่วนใหญ่ของชาวเกาหลีใต้กลับมองว่าไทยสมควรได้รับความเคารพ เพราะไม่มีชาติใดรอดพ้นจากแรงกดดันของยุคล่าอาณานิคมได้โดยไม่เสียเลือดเนื้อ ความยืดหยุ่นของไทยเป็นสิ่งที่น่าศึกษา พวกเขาเชื่อว่าการไม่เลือกข้างของไทยในหลายเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั้น เป็นกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งกว่าที่คนภายนอกเข้าใจ เมื่อมองย้อนกลับไปการรอดของไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการเข้าใจธรรมชาติของอำนาจ ผู้นำไทยในอดีตรู้ว่าความอยู่รอดไม่ได้มาจากการต่อสู้เพียงอย่างเดียว แต่มาจากการปรับตัวให้เร็วกว่าโลก คลิปตอนนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของการเอาตัวรอดของประเทศหนึ่งในอดีต แต่คือการชวนตั้งคำถามกับปัจจุบันว่าเรายังมีจิตวิญญาณแบบนั้นอยู่หรือไม่ ไทยไม่เคยเป็นอาณานิคม เพราะเรารู้จักโค้งงอในวันที่ลมแรง แต่ไม่เคยหักในวันที่พายุพัด เราไม่ได้ชนะด้วยอาวุธ เราชนะด้วยปัญญา และด้วยหัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อใคร นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้โลกหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้ง ในฐานะประเทศที่ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว ประเทศที่รักษาเอกราชไว้ได้เพราะรู้จักค่าของคำว่า ยืดหยุ่น แต่ไม่ยอมแพ้ และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อโลกถามว่าทำไมไทยถึงไม่เคยตกเป็นอาณานิคม คำตอบของเราก็คือ เพราะเรารู้ว่าอิสรภาพไม่ต้องต่อสู้เสมอไป แต่อาจเกิดขึ้นจากการรู้ว่าเมื่อใดควรต่อรอง และเมื่อใดควรนิ่งให้ลมสงบลงเอง ตอนต่อไปเราจะถอดรหัสคำว่าการทูตแบบไม้ไผ่ที่ทำให้ไทยยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางคลื่นจักรวรรดินิยมของโลก และทำไมวิธีคิดนี้จึงเป็นบทเรียนที่ชาวต่างชาติยังคงกล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้
ตอนที่2ไม้ไผ่แห่งการทูตศิลปะแห่งการเอาตัวรอดของสยาม เมื่อโลกเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคม มหาอำนาจตะวันตกเริ่มแผ่ขยายอิทธิพลอย่างไม่หยุดยั้ง อังกฤษครอบงำพม่าและมาลายู ฝรั่งเศสยึดอินโดจีน ดัตช์จับจองอินโดนีเซีย อเมริกายึดฟิลิปปินส์ และญี่ปุ่นเริ่มขยับขึ้นมาเป็นอำนาจใหม่ในเอเชีย ทุกชาติในภูมิภาคต่างตกอยู่ใต้เงาแห่งจักรวรรดินิยม มีเพียงสยามเท่านั้นที่ยังคงตั้งมั่นอยู่กลางแรงกดดันเหล่านั้น หลายคนเรียกสิ่งที่สยามทำในยุคนั้นว่าการทูตแบบไม้ไผ่ คำนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำเปรียบเปรยธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของภูมิปัญญา ไม้ไผ่ไม่แข็งเหมือนเหล็ก แต่ยืดหยุ่น และเมื่อพายุพัด มันโอนเอ็นไปตามแรงลมแล้วค่อยกลับมาตั้งตรงดังเดิมโดยไม่หัก เช่นเดียวกับสยาม ที่รู้ว่าในวันที่โลกเต็มไปด้วยอำนาจอันเกรี้ยวกราด การยืดหยุ่นคือทางรอด
รัชกาลที่ 4 ทรงเป็นกษัตริย์องค์แรกที่เข้าใจว่าการปิดประเทศจะนำหายนะ พระองค์ทรงมองเห็นโลกกว้างไกลเกินยุคของพระองค์ เมื่อข่าวคราวการล่าอาณานิคมเริ่มใกล้เข้ามา พระองค์ไม่เลือกจะต้าน แต่เลือกจะเรียนรู้ พระองค์เปิดประเทศด้วยการลงนามในสนธิสัญญาเบาริ่งกับอังกฤษ ยอมให้การค้าขายเสรีเกิดขึ้น แลกกับการยอมรับว่าไทยไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นมิตร แม้หลายคนในยุคนั้นมองว่าเป็นการยอมอ่อนข้อให้ต่างชาติ แต่ในความจริงมันคือการวางหมากที่คมกริบในเกมอำนาจระดับโลก พระองค์ทรงเข้าใจว่าการจะรอดพ้นจากการถูกรุกราน ไม่ใช่แค่มีทัพใหญ่ แต่ต้องมีปัญญาที่ใหญ่กว่า พระองค์ให้ความสำคัญกับวิทยาการจากตะวันตก เปิดรับความรู้ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อให้สยามก้าวทันโลก และยากที่จะถูกกล่าวหาว่าเป็นประเทศล้าหลัง เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงรับช่วงต่อด้วยวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พระองค์รู้ว่าถ้าประเทศยังคงอยู่ในระบบเดิม สยามจะถูกกลืนในที่สุด จึงทรงเริ่มปฏิรูปครั้งใหญ่ เปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง การศึกษา การคมนาคม และกองทัพ พระองค์ทรงยกเลิกระบบทาส ปรับระบบราชการให้เป็นสากล เพื่อให้โลกเห็นว่าสยามกำลังพัฒนา มิใช่ชนเผ่าป่าเถื่อนที่รอวันถูกรุกราน สิ่งที่น่าทึ่งคือ พระองค์ทรงเลือกเดินทางไปยุโรปด้วยพระองค์เอง เพื่อพบผู้นำของชาติมหาอำนาจ ทรงไปเผชิญหน้ากับจักรพรรดิพระราชาและผู้นำต่างๆ โดยตรงเพื่อแสดงให้เห็นว่าไทยคือประเทศอารยะ มิใช่ดินแดนที่ใครจะมายึดได้ง่าย ๆ การไปเยือนของพระองค์มิใช่การขอความเมตตา แต่เป็นการประกาศศักดิ์ศรีว่าประเทศไทยคือเพื่อนมิใช่เหยื่อ ในระหว่างนั้น ไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส ที่แข่งขันกันขยายอาณานิคมในภูมิภาค อินโดจีนกลายเป็นสนามรบของอำนาจทั้งสองขั้ว สยามอยู่ตรงกลางเหมือนคนที่ยืนอยู่บนสะพานระหว่างแม่น้ำสองสาย ถ้าขยับผิดเพียงนิดเดียว อาจถูกกลืนหายไป แต่ไทยเลือกจะเล่นเกมให้ฉลาด ไทยไม่ต้านทั้งสองข้าง ไทยไม่เลือกข้างอย่างชัดเจน แต่รักษาสมดุลระหว่างสองฝ่ายไว้ด้วยนโยบายที่แยบยล ไทยยอมเสียบางส่วนของดินแดนเพื่อรักษาแก่นของประเทศไว้ ไทยเสียลาวให้ฝรั่งเศส เสียบางส่วนของมาลายูให้กับอังกฤษ แต่รักษาสยามไว้ได้ทั้งหมด การเสียบางส่วนในวันนั้นคือราคาของการมีอยู่ในวันนี้ เมื่อมองย้อนกลับไป ชาวเกาหลีใต้ในสารคดีต่างชื่นชมกลยุทธ์นี้ พวกเขาเรียกมันว่า ศิลปะแห่งการอยู่รอด การทูตแบบไม้ไผ่ของสยาม กลายเป็นบทเรียนที่คนเกาหลีมองด้วยความเคารพ เพราะในช่วงเวลาเดียวกัน เกาหลีต้องตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่น และต้องต่อสู้เพื่อเอกราชกลับคืนมาด้วยเลือดและน้ำตา สิ่งที่ไทยทำได้คือ ใช้คำพูดแทนกระสุน ใช้การเจรจาแทนการรบ และใช้สติแทนอารมณ์ ทุกการตัดสินใจของผู้นำในยุคนั้นอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ทุกก้าวล้วนมีเหตุผลรองรับ บางครั้งการยอมถอยหนึ่งก้าวอาจเป็นการรอดในระยะยาว ในสายตาของชาวเกาหลีใต้ การทูตแบบไม้ไผ่คือสิ่งที่ยากที่สุด เพราะมันต้องใช้ทั้งความอดทน ความเข้าใจ และความเชื่อมั่นในระยะยาว ต้องอดกลั้นเมื่อถูกกดดัน ต้องยิ้มเมื่อถูกบีบ และต้องรู้ว่าช่วงเวลาใดควรนิ่งเพื่อให้พายุผ่านไป สิ่งที่ทำให้ไทยแตกต่างจากประเทศอื่นคือ ไทยไม่เคยปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาควบคุมการศึกษา ศาสนา หรือวัฒนธรรมอย่างเบ็ดเสร็จ แม้จะเปิดประเทศ แต่ไทยก็ยังคงรักษาความเป็นไทยไว้ได้ นี่คือความฉลาดของผู้นำและประชาชนในยุคนั้น ที่รู้ว่าการรับสิ่งใหม่ไม่จำเป็นต้องทิ้งสิ่งเก่า เมื่อฟังเรื่องนี้ ชาวเกาหลีใต้จำนวนมากกล่าวว่า ประเทศไทยมีความเข้าใจในคำว่าเอกราชอย่างลึกซึ้ง เพราะไม่ได้มองเพียงการไม่ถูกยึดครอง แต่รวมถึงการรักษาจิตวิญญาณของตนเองไว้ด้วย และเมื่อย้อนมองปัจจุบัน หลายคนตั้งคำถามต่อว่า หากยุคนั้นผู้นำไทยใช้ไม้ไผ่เพื่อเอาตัวรอดจากมหาอำนาจภายนอก วันนี้เรายังมีไม้ไผ่แบบนั้นไว้รับมือกับอำนาจภายในหรือไม่ ไทยในวันนั้นรอดเพราะรู้จักปรับตัว ไทยในวันนี้จะรอดได้ก็ต่อเมื่อเรายังคงรักษาความเข้าใจนั้นไว้ การทูตแบบไม้ไผ่ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ของรัฐ แต่มันคือปรัชญาของชีวิต คือรู้ว่าเมื่อใดควรอ่อน เมื่อใดควรแข็ง และเมื่อใดควรโอนอ่อนเพื่อรักษาแก่นแท้ของสิ่งที่มีค่าที่สุด บทเรียนจากสยามในวันนั้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่คือแสงนำทางให้เรามองอนาคตว่า การรักษาชาติไม่ใช่เพียงการยืนหยัดด้วยกำลัง แต่คือการเข้าใจความสมดุลของโลก และรู้ว่าความยืดหยุ่นนั้นอาจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความแข็งแกร่งใด ๆ ไทยไม่เคยเป็นอาณานิคม เพราะเรารู้จักโอนอ่อนในวันที่ต้องอ่อน และแข็งแกร่งในวันที่ต้องแข็งแกร่ง การทูตแบบไม้ไผ่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่มันคือหัวใจของการอยู่รอดในทุกยุคสมัย และในตอนต่อไปเราจะเดินเข้าสู่เรื่องที่เจ็บปวดที่สุดของประวัติศาสตร์สยาม ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับเอกราช พินแดนที่หายไป และบทเรียนที่ยังคงสะท้อนอยู่ในใจของคนไทยจนถึงวันนี้
ตอนที่ 3 ราคาของเอกราช ดินแดนที่แลกมาด้วยอิสรภาพ ทุกสิ่งในโลกมีราคา แม้แต่เอกราชของชาติก็ไม่อาจได้มาโดยไม่ต้องจ่ายบางสิ่งไป ประเทศไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมก็จริง แต่การรักษาอิสรภาพนั้นไม่ได้หมายความว่าไทยไม่เคยสูญเสียอะไรเลย ในช่วงปลายรัชกาลที่ 5 มหาอำนาจตะวันตกกำลังแย่งชิงพื้นที่ในเอเชียอย่างรุนแรง อังกฤษและฝรั่งเศสคือสองขั้วอำนาจใหญ่ที่กำหนดชะตาของภูมิภาคนี้ ประเทศไทยในเวลานั้นถูกบีบอยู่ตรงกลาง ระหว่างพม่าที่ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ กับอินโดจีนที่ถูกฝรั่งเศสยึดครอง สยามกลายเป็นประเทศกันชนที่ทั้งสองฝ่ายต้องการควบคุม แรงกดดันไม่ได้มาเพียงจากการเมือง แต่ยังมาจากเศรษฐกิจ การทหาร และความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี อังกฤษกับฝรั่งเศสมีทั้งเรือรบ ปืนใหญ่ และระบบการค้าโลก ที่สยามยังไม่อาจเทียบได้ การต่อสู้ด้วยกำลังจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่การรักษาประเทศไว้ด้วยการเจรจา และการยอมสละบางส่วน กลับเป็นหนทางเดียวที่เป็นไปได้ ในปี 2436 เกิดเหตุการณ์วิกฤตการณ์รศ112 หรือเหตุการณ์ปากน้ำ เมื่อฝรั่งเศสนำเรือรบแล่นเข้ามาใกล้กรุงเทพ เพื่อบีบบังคับให้ไทยยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้กับลาว ที่ตกอยู่ในอิทธิพลของฝรั่งเศส การเผชิญหน้าครั้งนั้นคือหนึ่งในช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดของประวัติศาสตร์ไทย ไทยไม่มีทางเลือก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้องยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศส เพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม การสูญเสียดินแดนครั้งนั้นเป็นเหมือนแผลใหญ่ในใจของชาติ แต่ก็แลกมาด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการได้รักษาเอกราชไว้ หลังจากนั้นไทยยังต้องเสียพื้นที่อีกหลายครั้ง ทั้งเสียดินแดนบางส่วนของมาลายูให้กับอังกฤษ เสียเขมรบางส่วนให้ฝรั่งเศส รวมแล้วกว่า 14 ครั้งในประวัติศาสตร์ แต่ทุกครั้งผู้นำไทยในยุคนั้นต่างเข้าใจว่าการรักษาชาติไม่ใช่การรักษาแผนที่ให้ครบทุกเส้น แต่คือการรักษาชีวิตและจิตวิญญาณของคนในชาติให้ยังคงอยู่ นักประวัติศาสตร์เกาหลีที่วิเคราะห์เรื่องนี้ในสารคดีได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจ เขาบอกว่าไทยยอมเสียพื้นที่เพื่อรักษาอนาคต ในขณะที่หลายประเทศในเอเชียสู้สุดตัวจนสูญสิ้นทุกอย่าง แต่ไทยเลือกที่จะเสียบางส่วน เพื่อให้ยังมีประเทศที่สามารถลุกขึ้นมาได้ใหม่ในวันข้างหน้า ในสายตาชาวเกาหลี การตัดสินใจของรัชกาลที่ 5 เป็นกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งและกล้าหาญ เพราะในยุคเดียวกัน เกาหลีต้องยอมตกอยู่ภายใต้อาณานิคมญี่ปุ่นนานหลายสิบปี ต้องแลกอิสรภาพด้วยเลือดและต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ แต่ไทยกลับสามารถรักษาอิสรภาพไว้ได้ แม้ต้องเจ็บปวดจากการสูญเสียดินแดน คำถามที่ถูกตั้งขึ้นในโลกออนไลน์เกาหลีใต้คือ การเสียสละเหล่านี้คุ้มค่าหรือไม่ บางคนบอกว่าคุ้ม เพราะประเทศรอดพ้นจากสงครามและการครอบงำจากต่างชาติ แต่บางคนกลับมองว่าไทยรอดเพราะยอมโอนอ่อนต่ออำนาจ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชนชั้นนำมากกว่าจะปกป้องประชาชนทั้งหมด เสียงหนึ่งในคลิปสารคดีได้กล่าวว่า ไทยรอดมาได้ เพราะชนชั้นปกครองมีความฉลาด แต่คำถามคือ ความฉลาดนั้นใช้เพื่อรักษาชาติ หรือใช้เพื่อรักษาอำนาจของตนเอง ประเด็นนี้สะท้อนใจคนไทยไม่น้อย เพราะแม้เราจะภูมิใจในการเสียสละของบรรพบุรุษ แต่ก็อาจปฏิเสธไม่ได้ว่า ความเหลื่อมล้ำทางสังคมและอำนาจในประเทศยังคงเป็นปัญหาที่ไม่เคยหายไป ความเข้าใจของต่างชาติที่มองว่าไทยรักษาชนชั้นนำไว้ได้ อาจเป็นความจริงในบางส่วน เพราะจนถึงวันนี้เราก็ยังเห็นอิทธิพลของกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่มีอำนาจเหนือประชาชนส่วนใหญ่
แต่อย่างถึงนั้น ชาวเกาหลีจำนวนมากยังคงแสดงความเคารพต่อประวัติศาสตร์ไทย พวกเขาเห็นว่าสิ่งที่รัชกาลที่ 5 ทำคือยอมเจ็บเพื่อไม่ให้ประเทศต้องตาย การเสียบางส่วนเพื่อรักษาทั้งหมด เป็นสิ่งที่ผู้นำโลกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้าทำ หากมองในเชิงลึก ไทยไม่ได้แพ้ในเกมอาณานิคม แต่กลับชนะด้วยกลยุทธ์ของคนที่รู้จักเลือกศึก ไทยเลือกที่จะไม่ต่อสู้ในสนามที่รู้ว่าจะแพ้ แต่กลับใช้สติและเวลาเป็นอาวุธแทน เมื่อประวัติศาสตร์ผ่านไปกว่า100 ปี สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากบาดแผลนั้นไม่ใช่แค่การจดจำว่าเราเคยสูญเสียอะไร แต่คือการเข้าใจว่าทุกการตัดสินใจในวันนั้น ได้สร้างรากฐานของความมั่นคงในวันนี้ ประเทศไทยไม่เคยเป็นอาณานิคม เพราะเราเลือกที่จะเจ็บในระยะสั้นเพื่อรักษาอิสรภาพในระยะยาว และแม้แผนที่จะถูกขีดเส้นใหม่หลายครั้ง แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือหัวใจของคนไทย ที่ไม่ยอมให้ใครมาบังคับให้เราก้มศีรษะ ในวันนี้เมื่อชาวต่างชาติมองเข้ามา พวกเขาไม่ได้เห็นแค่ประเทศที่เคยเสียพื้นที่ แต่เห็นประเทศที่ไม่เคยเสียจิตวิญญาณ เห็นชาติที่รู้ว่าความเป็นเอกราชไม่ได้หมายถึงการครอบครองดินแดนทั้งหมด แต่หมายถึงการเป็นเจ้าของชะตากรรมของตัวเอง และนี่คือราคาของเอกราช ดินแดนที่เราแลกมาด้วยการตัดสินใจอันกล้าหาญของผู้นำในอดีต ดินแดนที่แม้จะหายไปจากแผนที่ แต่ยังอยู่ในใจของคนไทยเสมอ ในตอนต่อไป เราจะก้าวเข้าสู่เงาอีกด้านของประวัติศาสตร์ เมื่ออดีตที่ดูงดงาม กลับสะท้อนคำถามถึงปัจจุบันว่า ภายใต้เอกราชที่เราภูมิใจนั้น เรากำลังเผชิญกับอาณานิคมอีกรูปแบบหนึ่งหรือไม่ อาณานิคมที่ไม่ได้มาจากต่างชาติ แต่มาจากในใจของเราเอง
ตอนที่ 4 เงาของอำนาจเมื่ออดีตสะท้อนปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ไม่เคยจบลงในหน้าหนังสือ มันยังคงหายใจอยู่ในปัจจุบัน และส่งผลต่ออนาคตอย่างเงียบงัน ทุกการตัดสินใจในอดีตได้หล่อหลอมโครงสร้างของสังคมไทยไว้ลึกกว่าที่เราคิด เมื่อสยามรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของต่างชาติ โลกต่างชื่นชม แต่ในอีกมุมหนึ่ง เสียงบางเสียงกลับถามว่า แล้วเรารอดพ้นจากอาณานิคมของตัวเองหรือยัง ชาวเกาหลีใต้ที่ดูสารคดีเรื่องนี้ บางคนแสดงความเคารพต่อไทยที่สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ แต่บางคนกลับตั้งข้อสังเกตว่า ไทยอาจยังอยู่ภายใต้อำนาจภายในที่ไม่ต่างจากอาณานิคม เพียงแต่เปลี่ยนจากจักรวรรดิตะวันตก เป็นโครงสร้างทางอำนาจที่ฝังรากในสังคม คำถามนี้อาจดูแรง แต่ก็สะท้อนความจริงบางอย่างที่คนไทยจำนวนมากรู้ดี ไทยรอดจากการถูกต่างชาติปกครอง แต่ยังไม่แน่ว่าเรารอดพ้นจากการถูกควบคุม โดยระบบที่สร้างความเหลื่อมล้ำมาหลายชั่วอายุคนหรือไม่ ตั้งแต่ยุคที่สยามยอมเสียพื้นที่เพื่อรักษาอิสรภาพไว้ ผู้นำในอดีตรู้ว่าการรักษาเสถียรภาพของชาติต้องรักษาความเป็นหนึ่งเดียวของอำนาจไว้ด้วย การรวมศูนย์อำนาจจึงกลายเป็นรากฐานของประเทศ และระบบนั้นยังคงสืบทอดมาจนถึงวันนี้ ในขณะที่หลายประเทศที่เคยตกเป็นอาณานิคม เรียนรู้ที่จะสร้างระบบประชาธิปไตยอย่างแข็งแรง หลังจากปลดแอกตัวเองได้ ไทยกลับยังคงอยู่ระหว่างเส้นแบ่งของคำว่าอิสระกับขึ้นต่อ นักวิเคราะห์ชาวเกาหลีบางคนพูดไว้ว่า ไทยมีอิสรภาพจากภายนอก แต่ภายในกลับมีความขัดแย้งระหว่างชนชั้นนำกับประชาชน ความแตกต่างทางโอกาส การศึกษา และเศรษฐกิจยังคงชัดเจน แม้เวลาจะผ่านไปกว่าศตวรรษ พวกเขามองว่าไทยรักษาอำนาจของชนชั้นนำไว้ได้อย่างแยบยล ผู้นำในอดีตสร้างความชอบธรรมด้วยความจงรักภักดีและศาสนา ใช้ความศรัทธาเป็นเครื่องมือเชื่อมใจคน และในขณะเดียวกันก็สร้างระบบที่ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาอำนาจนั้นอยู่ตลอดไป แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ชาวเกาหลีชื่นชมคือ คนไทยไม่เคยหมดศรัทธาในสิ่งที่ตนรัก แม้จะมีความไม่เท่าเทียมในบางด้าน คนไทยส่วนใหญ่ยังคงยึดมั่นในความดี ความอดทนและความสามัคคี นี่คือพลังที่ทำให้ประเทศนี้ยังคงอยู่ได้ ในยุคที่เกาหลีใต้เองเคยผ่านสงคราม ผ่านการปกครองแบบเผด็จการ และการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย พวกเขามองไทยแล้วเห็นเงาของตัวเองในอดีต ประเทศที่ต้องต่อสู้กับอำนาจจากภายในก่อนจะเติบโตอย่างแท้จริง แต่ไทยยังคงยืนตรงจุดกึ่งกลางระหว่างอดีตที่ไม่อยากลืมกับอนาคตที่ยังไปไม่ถึง ความเจริญทางวัตถุของไทยก้าวไกล แต่ความเจริญทางจิตสำนึกสังคมยังเดินช้ากว่าที่ควร หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าความยืดหยุ่นที่เคยทำให้เรารอดในอดีตกำลังเป็นข้อจำกัดในปัจจุบันหรือไม่ เมื่อเรายืดหยุ่นมากเกินไปกับอำนาจ เราอาจสูญเสียความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เมื่อเรายอมรับความเหลื่อมล้ำเป็นเรื่องปกติ เราอาจกลายเป็นผู้สมร่วมคิดกับระบบที่กดทับตัวเราเองโดยไม่รู้ตัว ในสารคดีนั้น ชาวเกาหลีคนหนึ่งกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ไทยรอดจากอาณานิคมเพราะรู้จักโค้งงอ แต่ถ้าโค้งงอนานเกินไป วันหนึ่งอาจลืมไปว่าตัวเองเคยยืนตรงอย่างสง่างาม คำพูดนั้นไม่ใช่การตำหนิ แต่มันคือการเตือนให้เรามองตัวเองจากสายตาคนนอก ประวัติศาสตร์ของไทยคือเรื่องราวของความฉลาด ความอดทน และการเอาตัวรอด แต่ถ้าเรายังยึดติดอยู่กับรูปแบบเดิม โดยไม่พัฒนาแนวคิดใหม่ ประวัติศาสตร์อาจกลายเป็นกำแพงมากกว่าบทเรียน ทุกยุคสมัยมีเงาของอำนาจที่แตกต่างกัน ในอดีตคืออำนาจของมหาอำนาจตะวันตก วันนี้คืออำนาจของระบบภายในที่ซับซ้อนกว่าเดิม มันไม่ได้ใช้ปืนหรือเรือรบ แต่มันใช้ความเคยชิน ความกลัว และความเฉยชา แต่ประเทศไทยยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไป คือหัวใจของคนไทยที่ยังรักในความเป็นไทย ยังเชื่อในความดี และยังมีหวังว่าวันหนึ่ง เราจะยืนได้ด้วยตัวเองอย่างเต็มศักดิ์ศรี ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของอดีต มันคือกระจกที่สะท้อนว่าเรากำลังจะเดินไปทางไหน ถ้าเรามองมันด้วยใจที่เปิด เราจะเห็นทั้งความสำเร็จและความผิดพลาดของบรรพบุรุษ และเรียนรู้ที่จะไม่ทำซ้ำในแบบเดิม ไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมจากต่างชาติ แต่เราต้องแน่ใจว่าเราจะไม่กลายเป็นอาณานิคมของระบบที่เราสร้างขึ้นเอง การรักษาเอกราชแท้จริงไม่ได้หมายถึงการอยู่รอดจากศัตรูภายนอกเท่านั้น แต่คือการชนะใจตัวเอง เอาชนะความกลัว ความไม่เท่าเทียม และอำนาจที่บดบังศักยภาพของคนทั้งชาติ เงาของอำนาจในอดีตยังคงทอดยาวมาถึงปัจจุบัน แต่ในแสงเงานั้นยังมีประกายแห่งความหวัง เมื่อคนรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถาม เริ่มกล้าพูด เริ่มมองว่าเอกราชไม่ได้จบที่ไม่มีเจ้าอาณานิคม แต่เริ่มต้นที่มีเสรีภาพในความคิด นี่คือสิ่งที่ชาวต่างชาติมองเห็น และนี่คือสิ่งที่เราต้องกล้าหันมามองตัวเอง เพราะถ้าอดีตสอนให้เรารู้จักอยู่รอด ปัจจุบันควรสอนให้เรารู้จักยืนหยัด ในตอนต่อไปเราจะปิดท้ายซีรีส์นี้ด้วยเรื่องราวของมิตรภาพเหนือเวลาระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ จากวันที่เราช่วยเหลือกันในสงคราม สู่วันที่เรายังเคารพกันในสันติภาพ เพราะบางครั้งความยิ่งใหญ่ของชาติไม่ได้วัดจากอาณาเขตที่ครอบครอง แต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่เคยลืมคำว่าเพื่อน
ตอนที่ 5 มิตรภาพเหนือกาลเวลา ไทยกับเกาหลีใต้จากสงครามสู่ความเข้าใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความขัดแย้ง มีบางความสัมพันธ์ที่ไม่เคยเลือนหายไปตามเวลา หนึ่งในนั้นคือสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐเกาหลี ความผูกพันที่เริ่มต้นจากสงคราม และกลายมาเป็นมิตรภาพที่ยังคงอบอุ่นจนถึงวันนี้ ปีพุทธศักราช 2493 สงครามเกาหลีปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เกาหลีเหนือบุกข้ามเส้นขนานที่ 38 เพื่อยึดกรุงโซล ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน ควันไฟแห่งสงครามลุกลามไปทั่วคาบสมุทรเกาหลี โลกทั้งโลกจับตามอง แต่มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่เลือกจะยื่นมือเข้าช่วย หนึ่งในนั้นคือประเทศไทย ในเวลานั้นไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ส่งทหารเข้าร่วมกองกำลังสหประชาชาติ เพื่อช่วยปกป้องเสรีภาพของเกาหลีใต้กำลังพลกว่า 11,000 นาย ถูกส่งจากแผ่นดินไทยไปยังแดนไกลในสภาพอากาศที่หนาวจัด หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประเทศเกาหลีอยู่ตรงไหนบนแผนที่ แต่พวกเขาเดินทางไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำว่า หน้าที่และมนุษยธรรม กองทหารไทยต่อสู้เคียงข้างทหารจากสหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา และอีกหลายประเทศในสมรภูมิที่โหดร้ายที่สุดในเอเชีย หลายสมรภูมิกลายเป็นตำนาน หนึ่งในนั้นคือสมรภูมิสมูนซาน ที่กองบรรทัดทหารไทยถูกขนานนามว่าเสือดำแห่งเอเชีย เพราะความกล้าหาญและระเบียบวินัยอันน่าทึ่ง หลายชีวิตต้องสละเพื่ออุดมการณ์นั้น ร่างของทหารไทยบางคนไม่ได้กลับบ้าน พวกเขาถูกฝังอยู่ในดินแดนเกาหลี แต่ชื่อของพวกเขายังถูกจารึกไว้ในอนุสรณ์สถานสงครามที่โซล และในหัวใจของชาวเกาหลีใต้ทุกคน หลังสงครามจบลง ประเทศเกาหลีใต้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่เจ็บปวดที่สุดในโลก เมืองพังพินาศ เศรษฐกิจล่มสลาย ประชาชนอดอยาก แต่พวกเขาไม่เคยลืมว่ามีคนไทยจำนวนหนึ่งที่เคยยื่นมือให้ในวันที่ไม่มีใครเหลียวมอง
ปีต่อมาไทยได้ส่งข้าวสารและอาหารไปช่วยเหลือเกาหลีใต้ในช่วงฟื้นฟูประเทศ แม้ตัวเองก็ยังไม่มั่งคั่ง แต่ไทยเลือกที่จะช่วย เพราะความเป็นมนุษย์สำคัญกว่าผลประโยชน์ วันนี้เวลากว่า 70 ปีผ่านไปแล้ว เกาหลีใต้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาและทรงอิทธิพลที่สุดในโลก แต่เมื่อใดที่พวกเขากล่าวถึงอดีต พวกเขายังพูดถึงประเทศไทยด้วยความเคารพและซาบซึ้งใจ ในสารคดีที่ออกอากาศจากเกาหลีใต้ มีช่วงหนึ่งที่ผู้ดำเนินรายการกล่าวว่า คนเกาหลีรุ่นใหม่อาจไม่รู้ว่าไทยเคยช่วยเกาหลีในสงคราม แต่เมื่อพวกเขาได้รู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือความอบอุ่นและความขอบคุณจากใจ พวกเขากล่าวว่า ประเทศไทยคือเพื่อนแท้ในยามยาก เพราะการช่วยเหลือครั้งนั้นไม่ได้มีเงื่อนไข ไม่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝง แต่เกิดจากความเชื่อในสิ่งเดียวกับที่เกาหลีเชื่อ นั่นคือเสรีภาพและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ มิตรภาพระหว่างสองประเทศจึงไม่ใช่แค่การทูต แต่คือความสัมพันธ์ของหัวใจ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ไทยและเกาหลีใต้ยังคงแลกเปลี่ยนกันในทุกด้าน ทั้งเศรษฐกิจ วัฒนธรรม การศึกษา และเทคโนโลยี ซีรีส์เกาหลีที่คนไทยชื่นชอบ ดนตรีและวัฒนธรรมเกาหลีที่แพร่หลาย ล้วนเป็นภาพสะท้อนของมิตรภาพที่เริ่มต้นจากสนามรบ แต่เติบโตขึ้นบนพื้นฐานของความเข้าใจ ชาวเกาหลีบางคนในคลิปสารคดีได้พูดไว้อย่างลึกซึ้งว่า ไทยอาจไม่เคยเป็นอาณานิคม เพราะไทยเข้าใจคำว่าอิสระ และนั่นทำให้ไทยเห็นคุณค่าของการช่วยเหลือผู้อื่น ที่กำลังต่อสู้เพื่ออิสรภาพเช่นกัน เมื่อเรามองย้อนกลับไป ไทยไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะอาวุธ แต่ยิ่งใหญ่เพราะหัวใจที่พร้อมจะยืนเคียงข้างเพื่อนมนุษย์ ในวันที่โลกมืดมน มิตรภาพระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าความดีไม่มีวันสูญหาย แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปกี่ศตวรรษ วันนี้เกาหลีใต้ยังคงจัดพิธีรำลึกถึงทหารไทยทุกปี มีธงชาติไทยโบกเคียงข้างธงชาติเกาหลีใต้ที่สุสานแห่งความกล้า ไม่ใช่ในฐานะผู้แพ้หรือผู้ชนะ แต่ในฐานะพี่น้องที่ผ่านความเจ็บปวดมาด้วยกัน มิตรภาพนี้ไม่ต้องการคำอธิบาย มันพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำของสองชาติ ที่แม้ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม แต่เข้าใจหัวใจของกันและกันอย่างลึกซึ้ง และเมื่อเราหันกลับมามองตนเอง เราจะเห็นว่าไทยไม่เคยเป็นอาณานิคม ไม่ใช่เพียงเพราะเรารู้จักต่อรองกับต่างชาติ แต่เพราะเรามีหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความทุกข์ของผู้อื่น เรายังรักษาเอกราชไว้ได้ เพราะเรารู้จักแบ่งปัน เรายังมีมิตรภาพ เพราะเราไม่เคยลืมคำว่ามนุษย์ เราไม่เคยยิ่งใหญ่ด้วยอำนาจ แต่ยิ่งใหญ่ด้วยความมีน้ำใจ เรื่องราวระหว่างไทยกับเกาหลีใต้จึงไม่ใช่แค่หน้าประวัติศาสตร์ของสองประเทศ แต่มันคือบทพิสูจน์ของความดีที่ยืนยงเหนือกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้ว่าในโลกที่เปลี่ยนไปทุกวัน ยังมีบางสิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยน นั่นคือความเมตตา ความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน
เพราะในที่สุดแล้ว ความแข็งแกร่งของชาติไม่ได้อยู่ที่กำแพงหรือกองทัพ แต่อยู่ที่หัวใจของประชาชนที่ยังเชื่อในคำว่ามิตรภาพ และนี่คือบทสรุปของซีรีส์ไทยไม่เคยเป็นอาณานิคม เรื่องราวที่เริ่มต้นจากคำถามของชาวเกาหลีใต้ แต่ลงท้ายด้วยคำตอบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคำตอบที่บอกว่าประเทศไทยรอดมาได้ เพราะเรามีหัวใจของคนที่เข้าใจทั้งสงคราม และคุณค่าของสันติภาพ ประเทศไทยไม่เคยเป็นอาณานิคม เพราะเรารู้จักรัก รู้จักให้ และรู้จักยืนอยู่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นไทยที่ไม่เคยดับลงเลยตลอดกาล